สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาตกปลาแดงเนาะครับเนาะ นะครับเป็นวิธีการเสียบเหยื่อเนาะ นะครับเหยื่อมื้อนี้เฮาก็ใส่เป็นปลาหมึกครับ เป็นเนื้อปลาหมึกครับ ตัดตัดตัดแล้วก็เกี่ยวครับพี่น้อง ตัดแล้วก็เกี่ยวกับตาเบ็ดไปครับตัดแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโบดเพิ่นสิ สาธิตวิธีการตกให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ
นะครับ
ครับ
ตัวเป็นพิทยา
ครับ เบ็ดธรรมดาครับบ่มีหยังซับซ้อนครับพี่น้องแล้วก็โยนลงไปครับ ครับรอ ครับรอมัน ตอดแล้วก็วัดขึ้นมาครับพี่น้อง อันนี้เขาสิ ใส่เป็น สายเอ็นนะครับสายเอ็นแบบ สายเอ็นที่เขาไว้โศกมึงเหรอครับ ตกนะครับเป็นยังเป็นวิธีโบราณคันเฮาใส่เบ็ดตกก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันบ่เร็วครับพี่น้อง นะมันอยากช้าเวลาปลากินแล้วเพื่อเฮาเสียวขึ้นมานะครับมันก็ช้านะครับ ใส่สายเอ็นมันสิไวกว่านะครับ มันสิได้โตเร็วกว่าครับ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีตอดบ่ครับมีตอดบ่ เงียบจังได๋พากให้พี่น้องฟังอยู่นี่ มีตัวบ่ครับพี่น้องมาลุ้นนำกันนะครับ ครับในระหว่างที่เฮารอนะครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศกลางทะเลนะครับ กลางทะเลอ่าวไทยนะครับพี่น้อง นี่ครับ วิวสวยงามพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ตอนเช้าๆนะครับ ครับปลาโซะครับพี่น้องมาฮอด เขาก็ ตกนะครับแต่ว่าได้ถ่ายทำตอนตกให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ปลาโซะ นะครับมัน ครับย่อนเบ็ดลงไปก็กินเลยครับ เอาเลยครับเอาเลยครับโอ้โห เอาเลยครับสาวเลยครับ อุ้ยสาวขึ้นมาเลยครับ อุ้ยสาวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่บ่ครับตัวใหญ่บ่
ประมาณงามอยู่ครับ
ตัวงามครับตัวงามเพิ่นว่านะครับน้ำหนักได้นะครับ อุ้ยเสียบทสาวขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง อือหือปลาแดงตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง อืมปลาแดงตัวบักใหญ่เป็นตอนซ่อนครับ
ตัวปลานี่กินบ่ได้ <laughs> อย่าไปเบิ่งมัน
ครับ ครับนี่ครับปลาแดงครับ
ถ้ามันกินเลิกแนว้นี้เฮาเฮาต้องใส่ครีมนะครับ
โอ ซ้ำ ฝ่ามือเลยครับ อันนี้กินเลือกแห้งครับ
นี่เด้อครับ นี่เด้อเฮาต้องเฮ็ดแนวนี้
ใส่ครีมดึงออกครับพี่น้อง กินเข้าไปเลือกแห้ง ครับ เอาครีมนี้มันจะปลดง่ายครับบ่อันตรายครับ
แต่ว่ามันยากๆแหน่จักหน่อยเนาะปลา
คันเอามือปลดครับเวลาปลามันดิ้นจะเกี่ยวมือครับพี่น้องต้องระวังด้วยครับ ครับ
แต่ว่าหาเบ็ดบ่ได้
กินเข้าไปเลือกหลายครับพี่น้อง อันนี้ โอ้โหก็จะแซ่บคักเนาะ ครับ ครับปิดปลาแดงนี่นะครับ ครับ ย่างกระแซบด้วยพี่น้องย่างเนื้อหวานนะครับ นะครับเอาเกลือท่าครับย่างแบบปลานิ่นบ้านเฮานะครับ ย่างแบบปลานิ่นน้ำจืดนะ แซ่บนะครับ
โอ้
แล้วก็เฮ็ด น้ำยานะครับน้ำยาขนมจีนนะครับ
ทางนี้มุนเบิด
น้ำยาขนมจีนนี่สุดยอดครับเนื้อ แบบ ย่างแซ่บเลยครับพี่น้องครับ ปลาโซนี่ก็คือกันครับพี่น้อง อันนี้ก็ หนึ่งก็แซ่บครับ ก้อยก็แซ่บ นะครับ
นะครับ
ครับ บดได้ครับพี่น้องโอ้ยตัวงามเลยครับ อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะครับเนาะอุ้ยอุ้ยระวังกองตกน้ำเด้อ
ปลาไง
เสียดายพี่น้องขึ้นมาแล้วครับ
ได้ได้ได้
ตอนอัดขึ้นมาบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ครับมื้อนี้ปลาอินทรีกินเบ็ดผมพี่น้อง อู้ หาโลได้อยู่ดอก อ่ามือกล้องมือกล้อง
มือกล่องยัง มือกล่องปวดตายอยู่
เอ้า ว่าในขามันตัวนี้ พันตาย เดี๋ยวมันสิกัด
โอ้ยบ่พอเขากล่องน้ำนี้
ครับ โอ้ เสียโบดเพิ่นก็ได้ปลาคอครับ โอ้เพิ่นก็ได้ปลาคอกัน ครับกินเบ็ดขั้นหัวพี่น้อง นี่ครับปลาคอ ปลาคอทะเลแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้มือกล้องก็ปลดเบ็ดอยู่บ้านนี่ปลดปลาอยู่ ครับ หาโลดอกพี่น้อง หาโลบ่อยู่ อินซี่ใหญ่พี่น้อง แบบบิ๊กโอ้อินซี่ใหญ่พี่น้องอินซี่ใหญ่ โอ้ ใส่สวยพี่น้องใส่สวย ครับสำหรับทริปนี้ก็เป็นทริปเอ่อรอบที่สี่ครับครับสำหรับการออกไป ล่าหมึกนะครับ ที่ทะเลอ่าวไทยนะครับ ออกจากสะพานช่องแสมสารครับเวลาสิบโมงตอนนี้ก็เดินทาง มาไกลพอสมควรแล้วครับพี่น้อง ครับ โอ้รอบนี้ยังคลื่นใหญ่กว่าเก่าครับพี่น้องออกมาเจอเลยครับ อย่างหนักเลยครับ เดี๋ยวก็ต้องไปลงน้ำมันคือเก่าครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวไปถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับทางหน้าหัวเรือนะครับทางแม่ย่านาง ครับโอ้พี่น้องเบิ่งคลื่นนี่แหละครับ ครับโอ้โห ไปท้ายได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกล้องเปียกครับ มันกันน้ำบ่ได้ครับ เบิ่งสังเกตหัวเรือแล้วพี่น้องหน้ากระแทกครับกระแทกคลื่นโอ้ใหญ่แฮงครับ สู้ๆครับพี่น้อง ครับ รอบนี้เป็นรอบตัดเชือกครับ เอารอบนี้ก็คิดบัญชีแล้วครับเดี๋ยวลูกน้อง จะเกิดสิมีเงินใช้กันแล้วครับ
ประมาณเลยครับ
บ่มัน
แห้งเลย
โอ้ สวงมา ตั้งแต่หัวค่ำครับ
สามตัว
รอบนี้บ่มันครับรอบที่สี่แล้วครับพี่น้อง
นี่ประมาณเลย โอ้ ถ้าหันยกมือนะครับ
เสียบดเมาคืนบ่เสียบด เมาเราห้วยกินตอนใดวะ โอ้ โอ้ไม้นี่บ่เวิร์กครับพี่น้องครับ คลื่นก็แห้งครับ เมาเรือกันนอน ลงงแงงเลยครับพี่น้อง ครับ เอาเป็นมือกลองให้นะครับ เศร้าเมาแล้วบ่ เดี๋ยวสิ แนะนำพี่น้อง ปล่อยเลยเด้อ เฮ็ดซาซูมิพี่น้องซาซูมิหมึกสดๆครับ หมึกสดๆจากทะเล ซาซูมิกินแซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นลูกหมึกกล้วยเนาะครับเนาะ ครับ เห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
บ่ชัดเจนปะ
ชัดเจนชัดเจน
เนี่ยลูกลูกหมึกกล้วยพี่น้อง ถ้าพ่อแม่ที่ตัวใหญ่กว่านี้ครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับช่องเอกรินชาแนลครับพี่น้อง ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
จำนี่ก็เอา
ครับ เอาสู่ต่อไปเบานิกสู่ต่อไป เพื่อลูกน้อยบ่
ครับครับ
เพื่อลูกน้อยกับเมียน้อย
<laughs>
โอ้ไปอินซี่เด้อพี่น้องเด้อ ติดซุ่มขึ้นมา
อืม ตัวใหญ่บ่มีมีตัวน้อยมัน
อืมเดี๋ยวตัวน้อยสองตัว
รุ่นก่อน
ครับ เดี๋ยวเสียแจ็คเพิ่นสิเฮ็ดให้กินนะครับมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดเอ่อ ซาซิมิบ่ นะครับ
ซาซิมิ
ซาซิมิปลาอินทรีนะครับโอ้ยพวมแซ่บเลยพี่น้องตัวซ้ำนี่ ซาใจอย่างมุมเบิดตัวเลย ยัดเข้าไปยำกลมๆโอ้แซ่บเลยก้างก็นิ่มเลยพี่น้อง ครับ ก้างก็นิ่มบ่แข็งคือปลาบ้านเฮาปลาน้ำจืด
เนื้อหวาน
เนื้อก็หวานแซ่บ กินได้เบิดทุกสัดส่วนครับปลาอินทรีนี่ ครับกินบ่ได้แต่แขวมันครับ เอ้านี่เห็นยังเนาะผู้บ่าว เห็นยังครับ
บอกนังเหมือนครับ
ลอกหนังหมึก
ครับ
โอ้
เบิ่งหนังอยู่ครับเบิ่งหนัง
เสียไปจุ่มแจวกินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ เบานี่ก็บาวโบดครับเป็นกำลังลอกหนังหมึกเช็ดซาซูมิกิน ครับ โอ้ มื้อนี้ย้ายไม้ครับไม้นี่บ่ค่อยดีครับก็เลยย้ายไม้ครับไต่เพิ่นสิพาไปหาตกหมึกอีกไม้หนึ่งครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปเลยพี่น้องเด้อ โอ้ยคลื่นใหญ่ครับพี่น้อง อุ้ย ไหลเข้ามาในเรือเลย โอ้ยยังบอกว่า ยังครับ
ตำน้ำพริกครับ
ตำน้ำพริก โอ้น้ำพริก จิ้มกับซาซูมิปลาอินทรีใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเป็นแต่แซ่บเนาะ แน่นอนแน่นอนครับ เสียสอนนะครับเป็นพ่อครัวครับเสียสอนเป็นพ่อครัวประจำเรือ อ่าเขาเอิ้นชมพู่นะครับเนาะตำแหน่งเพิ่นคือชมพู่ เพิ่นกำลังตำแจ่วครับพี่น้อง ตำแจ่วกินกับไอ้ เฮ็ดซาซูมิปลาอินทรีครับกับหมึกครับ เดี๋ยวถามมากินพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวกำลังเอ่อตำแจ่วอยู่ทั้งคุณก็กำลังคั่วปลาอยู่ครับพี่น้อง
อร่อย
อร่อยอร่อย
กินเมียกินเมีย
กินเมียงเด้อพี่น้องเมียงหมึกกับปลาอินทรีครับ ใส่นอปลาอินทรีเลยนอ
เบิดละ
อืมปลาอินทรีพี่น้อง อืม กุยแก้วกุยแก้ว
ยังหนุ่มมีดเนี่ย
อยู่ทะเลคือเก่าพี่น้อง
แซ่บคือเก่า
กลางทะเลคือเก่าแซ่บคือเก่า
มันไม่ได้อยู่ไฮ่อยู่นา
อื มอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อกลางทะเลคือเก่าพี่น้อง โอ้ย เสียบดกินไปแซ่บครับ อืม
ไอ้ของจังหน่อยเลย
โอ้ย
บ่ได้ยานเจ้ายานหน้าหิน
เนี่ยเขากำลังนำหาอยู่ครับนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อเสียโบนนั่งอยู่นี่เด้อครับ กลางทะเลครับเขากำลังนำหาตัวอยู่ โอ้ยกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆโอ้สุดยอดมันนี่ มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
สดสด
ซาชิมิ อันดับแรกเขาต้องใส่แก้วก่อนพี่น้อง ใส่แก้วเข้าไป โอ้ลืมลืมถอดกระดูกสันหลังมันออก สันหลังก่อนแป๊บ
โตโตได้ไหมน้อง
ถอดออกเด้อพี่น้องเด้อมันติดแก้วเลย บานนี้เขาก็ กินแนวนี้เลยพี่น้อง
ฝีมือฝีมือตาแจกฝีมือตาแจก
เอ้ย อืม โอ้สุดยอดสุดยอด
แซ่บ ไปจังซี่
ฝีมือใจแจกเฮ็ดครับ ครับพี่น้องครับครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ตะโกนน้ำลายไหลเลยดิ
อืม
ไอ้
เป็นเลยครับพี่น้อง ตักขึ้นมาสดๆบางหัน
กูไปดิ มันดีนี่สิแหละเฮียมันดีนี่สิ
กลางตัวเป็นๆเลย
นี่มันสู่ซองอยู่ไห
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย มันกัดมันกัดอยู่บ่นี่ ครับโอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง กลางกลางเด้ยังสดๆอยู่ครับ เดี๋ยวไปเลี้ยงไว้ก่อน
เอาเอามันจีได้เจ้าได้ไอ้ดินนั่นโอ้ยวิน
ครับ
เงยหน้าขึ้นนั่น
ทรานส์ฟอร์เมอร์ <laughs> เดี๋ยวเลี้ยงไปก่อนครับ ปล่อยเลยเนาะ กั้งสดๆครับตัวเป็นๆครับ
หอมตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ นี่ครับหมึกหอม โอ้หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กินสดๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หุ่นหนวดโอ้ยกินหนวดก็อิ่มเลยพี่น้อง
โอ้เบานี่กินหยังเบานี่
กันไปครับมึกครับ
ขัดหมึกบ่ โอ้เสียสอนกับเบานี่
เดี๋ยวนี้
หมึกเขาซุ่มขึ้นมาครับพี่น้องครับนี่ครับ
ขึ้นหมู่บ้านไหนเดี๋ยวนี้หมู่บ้านไหนครับ
แถวนี้บ่บ่ค่อยได้ครับพี่น้องนี่
ร่มบ่มีครับ
เบานี่เพิ่นกำลังคัดอยู่ ครับ
บ่มีเหมือ
คัดใส่อยู่ครับ คัดแล้วก็ไปล้างเขาก็จะไปแช่ไว้ในห้องเย็นครับ ห้องน้ำแข็ง ครับคัดหมึกก่อนเด้อพี่น้องคัดหมึกซอยกันครับ
มึกช่วยกันพี่น้อง
ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าเกาะครับ นะครับเข้าสะพานเมสารครับรอบที่สี่ครับผ่านไปแล้วครับรอบนี้บ่ค่อยได้หมึกหลายครับ ครับ ซุ่มก็บ่ค่อยได้ครับน้ำไหลไปคนละทางครับ อ่าโศกหมึกก็บ่ค่อยกินครับพี่น้องยามนี้ยามหายากแฮงหมึกครับ ได้ ประมาณสองร้อยกว่าโลนี่แหละครับ สิบวันครับเพิ่นเข้าฝั่ง ครับฝากพี่น้องติดตามช่อง อ่า YouTube ช่องใหม่ผมเนี่ยเด้อครับ นะครับ ช่องใหม่ผมก็ ดี ไอ วาย Gunner ครับ ที่แรกว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับอ่าพวกอาวุธปืนนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้มาออกทะเลผมก็ต้อง นะครับเปลี่ยนนะครับ สงสัยก็ต้องทำคลิปไอ้หาหมึกนี่แหละครับ ต่อไปครับ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามนะด้วยดีตลอดมานะครับเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะลาจากกันในเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ